คักดอกเห็ดดอกนี่
น่าจะจุ่มนี่
จุ่มนั่น3ดอกบ่น้องเพ่น
นั่นแหละเด้อจ้ะ
อู้งามๆเนาะ
อุ้ย
ขางาม
สวัสดีค่ะมนต์เสน่ห์คนบ้านป่าก็ได้พาพ่อใหญ่แม่ใหญ่มาเข้าป่าหาเห็ดคือเก่าเด้อจ้ะในวันที่ 22 ตุลาคม 2566 จ้า
ครับผมสวัสดีครับมนต์เสน่ห์คนบ้านป่าเด้อครับ พาพ่อใหญ่แม่ใหญ่ FC เบิดสุขุสุคนครับผมพ่อแม่พี่น้อง พ่อลุงแม่ป้าน้าบ่าวอาเอื้อยอายเด้อครับมาหาเห็ด หลังจากบ่ได้พ้อกันหลายมื้อครับผมโอ้ยจึงเป็นเสียดายเห็ดปวกมา บ่ได้ครับผมไข่แห้งครับผมไข่สูงเนาะน้องเพ็ญเนาะ
จ้ะไข่ลายมือเนาะ
ครับผมไปวัดเบิ่งก็โอ้ยเกือบ50ครับเกือบช็อก ก็เลยบ่ได้มาครับผมคุณหมอว่าให้พักก่อนเด้อว่าซั่น กะมีแห้งแน่ครับมื้อนี้ก็มาอีกเบิ่งปัญหา สิซ่วงสิเศร้าบ่เนาะน้องเพ็ญเนาะ
จ้า
ครับผมก็มาเห็นเห็ดไว้แล้วครับแต่ว่าก็ เก็บเห็ดน้ำลูกน้ำหลานเด้อครับนี่เห็ดกอครับงามๆดอกงามดีครับ
จ้ะดอกงามๆเด้อจ้ะ
คักดอกเห็ดดอกนี่ พี่ ดอกใหญ่ๆครับผมเห็ดกอหลวงครับผม
บานเบิด
กอหลวงอีสานแต่ว่าก็บานเบิดครับพี่ทั้งหลังน้องเพื่อนพี่แม่นเนี่ย พี่ จุ่มแหลกแหกมันเลยครับอ้าวน้องเพื่อน บ่ได้มาหลายมือโอ้ยเสียดายเห็ดปวกได้ยินแต่ข่าวเพิ่นเอา ก็หูห่มมันอยู่ครับแต่ว่ามาบ่ได้อีหลี เพราะว่าก็ย่างไกลแน่เนาะน้องเพื่อนเนาะ
จ้า
ไข่กับ
เจียงก็ยังบ่ทันมาอยู่เด้อจ้ะ
หอบสังขาร ไปบ่ได้ครับผมก็ต้องขอโทษขออภัย เห็ดปวกงามๆก็บ่ได้ไปเก็บน้ำเพิ่น โอ้ยจะมันลูกหลานไข่ นี่ก็ยังบ่ทันสวงบ่ทันเศร้าบันไดเนาะน้องเพื่อนเนาะ
จ้า
ยังบืนอยู่ครับ แต่ว่าก็หาเลาะบ้านครับผมมาบ้านน้องเมก หมู่4ตำบลห้วยคาอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีเด้อครับ
เด้อจ้ะ
นี่
จุ่มแหลกแหงมันเนาะจ้ะ
จุ่มแหลกแหงมานไป ทุนกันต่อครับผม อู้อีหยังเนาะกินเบิด
แม่งกัดไปเครื่องนึงเนาะจ้ะ
เอาแต่ขาเขา
ดอกนี้เนาะจ้ะ
งามเนาะ
แม่นจ้ะบ้านเถาเด้อจ้ะ เนาะจ้ะจุ่มนี่
จุ่มนั่น3ดอกบ่น้องเพื่อน
แม่นจ้ะ
ไปไปเอา
จุ่มนี่
พี่ดอกนึง เมื่อยไอหลาย พี่ดอกนึง
ดอกนี้
ดอกแตก
แตกแต่ก็ยังงามเด้อจ้ะ
ไปฝนต้นหนาวครับผมมันสิแตก
น้ำเขียวเนาะจ้ะ
ก่อเขียวเด้อครับ
นั่นแหละเด้อจ้ะ
อู้งามๆเนาะ
แม่นจ้ะ
กำลัง
จุ่มเพิ่นเด้อจ้ะ
กำลังโผล่เนาะ
แม่นจ้ะ ก่อเขียวเด้อจ้ะ
งามๆเนาะ
แม่นจ้ะ
เป็นดอกหนึงทั้งหลายน้องเฟ้นเด้อครับ ยังแข็งอยู่เนาะน้องเฟ้นเนาะ
แม่นจ้ะ
กำลังออกเนาะ
จ้ะ ขาลายเด้อจ้ะ
ขาลายเลือดเนาะ
จ้ะ นี่ดอกน้อยเพิ่นอะ
อู้ ดอกนี้งามอยู่ หวานเด้อครับ รสชาติเพิ่นเนาะ
แม่นจ้ะ
เห็ดชนิดนี้ นั่นดอกหนึ่ง
มันหวาน
มีบ่ทางนั้น
จูมเพิ่นเด้อจ้ะ
เห็ดเผิ้งนิดหน่อยเนาะ น้องเพชรเนาะ
แม่นจ้ะ กำลังโผล่เนาะจ้ะ ดอกงามเด้อจ้ะ ดอกงามเนาะจ้ะ
กำลังโผล่เนาะ
แม่นจ้ะ ออกในเงาไม้เลยเนาะจ้ะ อุ้ย
ขางามเนาะ
ป๊าด ดอกนี่
ดูทางหลังอ้ายงาม
แม่นบ่
มา มาเอา นี่
อุ้ย
กำลังปรุง กำลังหมุน
แม่นจ้ะ กำลังหมุนขึ้นมาเนาะจ้ะ พอดีแกงแซ่บเนาะ
ไปเอ้ย
มีผู้เหยียบผู้หาเนาะ
มีผู้หาผู้สูนพุ่นล่ะ
เอาบ่ได้
โอ้ย เอาตัวเอาเฮ็ดเสื้อ
ตัวเขียวงามๆเด้อจ้ะ เป็นเห็นงามหลายเนาะ
แม่นครับ
จูมเพิ่น เอาบ่นี่
เอาไปจี
เออ ไปจ้ะ
ขมๆจักบาท ไป เมือ เมื่อยเลย สมว่าคนไข้มาหาเห็ดละมื้อนี้ อ่ะ นั่งลงหันละอีแม่
จ้ะ ไปสู่กับมันอยู่จ้ะ หักมันค่อยๆเนาะ
มันแกง แกงหนึ่ง
แม่นจ้ะ กะดอกงามอยู่เด้อจ้ะ
ทางใต้ก็เป็นดอกบานเนาะ
แม่นจ้ะ ดอกจูมก็มีเนาะ
ครับผม นี่ ได้หอยเดือหน่อยหน่อยหนึ่ง ไปจีกิน ให้มันขมปากตื่มกันไปอีก เบิ่งเป็นจังได๋ อ่ะ น้องเพชร
จ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามมนต์เสน่ห์คนบ้านป่าแหน่เด้อจ้า สำหรับคลิปมื้อนี้ก็ฝากไว้เพียงส่ำนี้จ้า พ้อกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ
ครับผม ขอบพระคุณหลายๆเด้อครับ ที่เข้ามารับชมมนต์เสน่ห์คนบ้านป่าครับผม ขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ครับผม ขอบพระคุณทุกการติดตามครับผม ก่อนสิอำลาพาจากกะสิเว้านำพ่อใหญ่แม่ใหญ่ เอฟซี เบิดทุกผู้ทุกคนเด้อครับ ลูกหลานไข้เด้อครับ บ่ได้ลงคลิปหลายมื้อครับผม กะคึดฮอดคิดถึงคือเก่าล่ะครับ แต่ว่าไข้แฮงครับ <coughs> ตอนนี้ก็ยังมีอาการไข้อยู่ครับ แต่ว่า <coughs> ก็ไข้แน่มาหลายเติบแล้วล่ะ มื้อนี้ก็เลยลองๆมาหาเบิ่งเห็ดเบิ่งครับ โอ้ย เมื่อยแฮงมื้อนี้ ยังเมื่อยอยู่ครับ เพิ่นว่าเป็นโรค ไข้หวัดใหญ่ผมว่าโควิด แต่ว่าเพิ่นบ่เว้าเนาะ เพิ่นอาจสิควบคุมได้แหละโควิด แต่ว่าเพิ่นก็สิว่าไข้หวัดใหญ่เอานะครับ เพราะว่าอาการมันเมื่อยแฮง แบบไข้โควิดเลยครับผม ครับผม ขอบพระคุณหลายๆ เด้อครับ ที่เข้ามารับชม มนต์เสน่ห์คนบ้านป่าครับผม ขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ ขอบพระคุณทุกการติดตามครับผม ก่อนสิอำลาพาจากก็ขออำนวยอวยชัยพ่อใหญ่แม่ใหญ่อีกเทื่อหนึ่ง ให้อายุมั่นขวัญยืน อยู่เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้ลูกให้หลานไปโดนๆ ครับผม คิดเงินให้ได้เงิน คิดทองให้ได้ทองครับผม ให้สมความมุ่งมาดปรารถนา อำลาพาจากแล้วครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ